นั่งกับประมาณร้อยสิบนะ มาแล้วเต็มแล้ว
เป็นยางขนาดหนึ่งที่แบบยอดนิยมเนาะเป็นยางขนาด เขาเรียกว่ายางสองร้อยแก้มเตี้ยอันนี้ผมจะเอามาใส่บักเงินเป็นล้อหลังเพราะว่า
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ก็พบกับผม Darkeyes Channel เราก็ห่างหายไปนานเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปอะเพราะว่า มีเหตุผลบางอย่างแล้วกันใช่โอเควันนี้เราก็จะ เอาบักเงินไปดันโลเว้ยก็คือเรามีทริปเนี่ยทริปนะถ้าใครแบบติดตามนักงานนะมันจะมีที่เพจเพจนี้หรือ Facebook นี่เออก็ฝากไปติดตามด้วยวันนี้เราจะมาพูดถึงทริปที่จะถึงนี้เป็นทริป ดันโลถ้ำพระบึงกาฬอะนะเออก็จะแบบมีแรงไหมเออเนี่ยจะบักเงินไม่เสริมนะบักเงินอ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นอะไรไหมอันนี้จะเป็นยาง ยี่ห้อหนึ่งที่ยอดนิยมเอ้ยไม่ใช่เป็นยางขนาดหนึ่งที่แบบยอดนิยมเนาะเป็นยางขนาด เขาเรียกว่ายางสองร้อยแก้มเตี้ยเอออยากรู้ไหมเนี่ยดูจากอันนี้แล้วกันผมว่าเขาน่าจะนับจากตรงนี้นะเป็นสองร้อยเห็นไหม หนึ่งจุดสองหรือเปล่าอันนี้เป็นขนาดยางในนะยางในเออ ใช่ส่วนตัวนี้จะเป็นขนาดยาง ที่จริงอ่ะผมไปหาเบอร์ยาง ห้าสิบทับแปดสิบนะครับแต่อันนี้มันห้าสิบทับแปดสิบห้าแต่ก็ไม่ต่างกันเยอะเนาะมันก็แบบต่างกันนิดเดียวอ่ะจะเป็นแก้มเตี้ยนะ อันนี้ผมจะเอามาใส่บักเงินเป็นล้อหลังเพราะว่า คันนี้เวลาผมขี่กับแฟนสองคนใช่ไหมแล้วมันแบบชอบรั่วแล้วก็มาดูตอนนี้อันนี้คือล้อหน้านะ ล้อหน้าปกตินะมาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่คือแบบ ก่อนขี่อ่ะต้องเติมลมทุกวันอ่ะเห็นไหม เนี่ย มันนุ่มก็จริงแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่นะตัวเนี้ยมันนุ่มมันนิ่มเวลาออกตัวคือแบบมันกระชากเราไม่กล้าบิดเต็มไงมันยกล้อบ่อยอ่ะเออก็ประมาณนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนเป็นยาง อ่า ห้าสิบทับแปดสิบมาดูกันว่ามันจะใหญ่เกินไปหรือจะเล็กเกินไปเนาะแต่ว่ามันพอดีนะแต่ปกติเพื่อนผมก็ใส่เนาะใส่เบอร์นี้แหละแต่ยุคนี้มันไม่ได้มันต้องเล็กขนาดนี้ล้อหน้าผมก็จะยืน สี่สิบห้า สี่สิบห้าทับเก้าสิบ แล้วผมจะมาแนะนำแล้วกันว่าเบอร์ยางมันแบบ เอ่อเป็นขนาดยังไงเนาะนี่
ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้ความต่างนะ ยังว่าเติมลมสิละ เปล่าซูซีกันเนาะ
อืม
ยี่ห้อคือใส่บักทองนะ
อืม
ตอนนี้เบิร์ดละ
พอเปลี่ยนนะคันนั้นบ่
มันออกตัวมันเลยล่ะฟรีเป็นฟรี
มันสิสอดจังได๋
ตัวนี้ สี่สิบห้าทับเก้าสิบ ห้าสิบคือหนายางหน่อย ห้าสิบคือหนาตรงนี้ ห้าสิบคือตรงนี้นะครับ แปดสิบห้าคือตรงนี้ แก้มยาง เออห้าสิบคือตรงนี้ อันนี้คือความต่างนะครับ มันก็จะหน้าใหญ่ขึ้นประมาณนี้ อันนี้ห้าสิบอันนี้สี่สิบห้า ระยะเท่ากันครับ ส่วนแก้มอันนี้ก็จะ เล็กลงแต่ว่ามันจะบานออกนี่ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้มันจะเรียบเลยนะเข้ากับยางเออเอเข้ากับขอบ หนึ่งจุดสอง นี่ โอเคก็ประมาณนี้ ล้อเบี้ยวนะครับก็ประมาณนี้ยางก็จะใหญ่ขึ้นนะครับหมายถึงแก้มมันใหญ่ขึ้นแต่ว่าขอบมันก็จะเล็กลง ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปมองให้ดูแล้วกัน ป่ะ โอ้รู้สึกว่าแรงขึ้นนะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนยางแล้วแรงขึ้นเหรอ ยางใหม่ก็ต้องเอาไป burn นะเพราะว่ามันไม่กลมไงเออต้องเอาไป burn ให้มันกลมอ่ะ เดี๋ยวไป burn ก่อนเดี๋ยวหมอไม่ดูอีกสักรอบเนาะ มาดูกันว่า G จะเพิ่มหรือจะลดนะเพราะว่ายางมันก็แก้มมันจะเล็กลง แต่ว่าหน้าสัมผัสมันจะใหญ่ขึ้น เออก็คือสี่สิบห้าเท่าเก้าสิบกับห้าสิบทับแปดสิบห้าเออ ก็คือห้าสิบเออจากสี่สิบห้าเพิ่มเป็นห้าสิบ จากเก้าสิบลดเป็นแปดสิบห้าเออ สลับกัน แต่ยางก็เท่าๆกันนะสวยเหมือนกันอ่ะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับโอเค กระบะซิ่งกระบะซิ่งเดี๋ยว ไม่ทันหรอกแต่ว่าจะขี่ด้วย
โอ้โคตรเด้งเลยว่ะ นั่งกับประมาณร้อยสิบนะ เอาแล้วนะ โอ้ยหมาน่ากลัวชิบหายเลย ไปเลยจ้า เริ่มจากร้อย ร้อยยี่ โอ้ช้ากว่าเดิมมารอบ มาแล้วเต็มแล้ว จีหายจะรถก็ดูเอานะครับเปลี่ยนยาง ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่ว่าไม่รู้นะเออไปดูจีแล้วกัน หน้าไมค์ก็แค่ได้แค่ร้อยยี่นะมันคือรอบ สูงสุดของรอบเครื่องเออ แต่ว่ากระบะซิ่งไม่ทันเลย ไม่ถึงนะผมผมไม่ทันไม่ได้แข่งหรอกก็คือแบบ อยากขี่เฉยๆไม่ได้ แต่แล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็มาเปลี่ยนยางไม่ได้มากนะครับมาขี่เล่นก็จอดนานในนอกรถอ่ะ ก็ฝากคลิปอ่าทำพาด้วยนะครับเร็วๆนี้วันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้นะเออใครดูคลิปนี้ก็ อยู่โซนนี้ก็ไปด้วยกันได้นะครับไปถ่ายคลิปหรือจะมาเล่นกล้องกวนตีนใส่ก็ได้เนาะ ไม่ว่ากันไปแล้ว จุ๊บๆเดี๋ยวขอไปเบิร์นยางสักรอบแล้วก็ปิดคลิปเลยเนาะ ฝากกดไลค์ด้วยไปแล้วไปแล้ว ยางใหม่มันต้อง burn ให้มันกลมอ่ะไม่รู้นะช่างบอกมา แต่ก็จำมามาใช้อ่ะ คันนี้หรือเปล่า โอ้ไม่มีใครให้มาเสิร์ฟปะเนี่ย โอ้รถโคตรดึงอ่ะ แต่ว่าตอนนี้โช้คมันคือแบบใส่แคสซี่ไปดันโลไหม ก็คือโช้คตัวนี้มันเด้งมากเลย เหมือนโช้คเทียมอ่ะโช้คแท้มันแตกเนาะ มันแตกข้างหนึ่งมั้งแล้วมันเด้งอ่ะ เดี๋ยวขอตัวเบิร์นยางก่อนนิดนึง แบบเด้งมันเด้งอ่ะ <laughs> ผมว่าต้องอ่ายังไงอ่ะ ลดความแข็งของโช้คก็แหละปรับลงอีก มันเด้งเกิน เอายังไม่ปิดคลิปเหรอเอาปิดแล้ว